อยากจะออกกำลังกาย ช่วงนี้ ก็ออกไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกยังไงซื้อดัมเบลมาอยู่ที่บ้านเนี่ย วางอยู่เนี่ยนะคะ เต็มที่เนี่ยก็ได้หยิบขึ้นมาก็ยก ไม่รู้จะยกท่าไหนแล้วเนี่ย คนรักสุขภาพขา ใครเป็นเหมือนอีฉันบ้างคะ ไม่มีคนสอนค่ะ วันนี้ไปเปิดตาม YouTube ไปอะไรอ่ะเขามีโปรแกรมให้ก็จริง แต่มันกลายเป็นว่าโปรแกรมเหล่านั้นนะมันไม่ได้เหมาะสมกับตัวอีฉันเลย ดิฉันนะอยากได้อะไรที่มันพิเศษที่สุดสำคัญที่สุดและที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับดิฉันคนเดียว วันนี้มีดัมเบลอยู่ที่บ้านเนี่ยหนึ่งลูกหนึ่งคู่เนี่ยไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงแต่อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบยั่งยืน วันนี้ ก็เลยไปกดที่เว็บดูค่ะนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด มาร์เก็ตเพลส ดอท คอม คุณไปเจอแบบนี้ ไปเจอเขาบอกว่ามี training ออนไลน์ด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยตัวฉันเองเนี่ยลองและ trial หนึ่งครั้งบอกได้เลยว่ายั่วๆบดๆ นี่ พี ที Personal Trainer เขาว่าแซบเวอร์ นอกจากความแซบนะ กล้ามเป็นมัดๆนะ หุ่นดีที่สำคัญ knowledge ความรู้เนี่ยแน่นปึก เจ๊ละถามทั้งชั่วโมงเลยวันนั้นน่ะนะคะ แต่เชื่อไหม ใจเย็นอธิบายดี พูดจาฉะฉานและที่สำคัญเนี่ยมีความเข้าใจผู้ฝึกอย่างอีชั้นเนี่ยเป็นสายเริ่มต้นและไม่ค่อยมีความรู้บอกแบบนี้นะคะว่าของเขาดีจริงเจ๊ละ confirm ใครล่ะนะฮะคนรักสุขภาพหลายคนที่ก็ยังเฮ้ยลังเลอยู่จะเอาที่ไหนดีนี่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นดีหรือเปล่าบอกแบบนี้ยั่วๆบดๆค่ะคุณพี่ไปตำกันได้เลยไปลองกันได้เลยนะคะ กับเป็นโปรแกรมที่เป็นแบบ พี ที One on One นี้รูปแบบออนไลน์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด มาร์เก็ตเพลส ดอท คอม และที่สำคัญเนี่ยนอกจากการ training ออนไลน์แล้วยังมีผลิตภัณฑ์สุขภาพให้เลือกซื้ออีกมากมาย ไปตำกันนะคะ คุณพี่ขาคนรักสุขภาพทุกท่านไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าเจ๊ทอฟฟี่อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบยั่งยืนนะคะ สินค้าคุณภาพเพื่อสุขภาพคัดสรรมาที่นี่ V Marketplace เพื่อคุณ เจ๊ทอฟฟี่ของดี เจ๊คอนเฟิร์ม